สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกับแม่น้อง AND TWIN อย่างเช่นเคยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีหรือเปล่าแม่น้องก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมไม่มีมุกอะไรใหม่ๆมาพูดเลยหวังว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อกันนะคะและในวันนี้ก็อย่างเช่นเคยค่ะแม่น้องมีเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ทำงานค่ะและเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะไปกินอาหารไทยนะและเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะแม่น้องจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูค่ะว่าไปกินอะไรมาราคาเท่าไหร่บ้างนะคะแต่ตอนก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะขอเข้าเรื่องก่อนค่ะว่าเพิ่งรู้ตัวเองค่ะว่าเป็นสาวฮอตขนาดไหน เพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะไม่ได้หมายถึงฮอตแบบว่ามีผู้ชายมารุมรักนะคะแต่หมายถึงว่าที่ทำงานค่ะเรามีทั้งหมดสามสิบสองโรงเรียนอย่างที่แม่น้องเคยพูดไปแล้วเพิ่งรู้ตัวค่ะว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นที่ต้องการของตลาดเพราะอย่างคนไทยส่วนใหญ่เลยทั่วไปไม่ใช่แต่แม่น้องนะคะเป็นคนมีมารยาทขยันถึกอึดทนอันนี้ชมนะคะไม่ได้แบบว่าว่าแต่เราอ่ะก็จะไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเป็นคนอย่างนั้นแต่เราก็ทำงานไปปกติไงแต่เรามีความตั้งมั่นและก็มีความคล่องแคล่วว่องไวไงคะแต่วันนี้นะคะเวลาที่แม่น้องพูดเนี่ยแม่น้องจะมีภาพมาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยแต่ว่าจะเป็นตอนที่เราไปช้อปปิ้งที่ Costco ค่ะรู้สึกว่าเคยทำคลิป Costco มาแล้วสองครั้งนะคะกลัวเพื่อนๆจะเบื่อค่ะแล้วก็ถ้ามานั่งดูแม่น้องพูดหน้าเดิมๆอย่างนี้ก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อเหมือนกันค่ะก็เลยเดี๋ยวจะเอาภาพตอนที่ช็อป Costco มาให้เพื่อนๆชมค่ะแต่ว่าตัวไหนที่เป็นสินค้าแบบใหม่แม่น้องก็จะพูดราคาเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านิดๆหน่อยๆนะคะแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะแม่น้องขอเริ่มเลยนะคะ
ตอนที่เรามาช็อปกันนี่ก็เป็นช่วงที่พี่ลี่อยู่ที่สวิสค่ะ อย่างที่คลิปก่อนๆแม่น้องเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าทำงานที่โรงเรียนเนี่ย
ค่ะ แม่น้องยังเป็นพนักงานชั่วคราวอยู่
พวกชั่วคราวเหมือนเราเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนเวียนไปทุกๆโรงเรียนแล้วแต่ว่าวันไหนที่ไหนเขาของขาดนะคะเราก็จะไปแทนแต่มันก็จะมีคนขาดงานตลอดทุกวันเราก็เลยได้มีโอกาสได้ทำงานทุกวันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย
เขา เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้ว่าเราเป็นที่ต้องการของตลาดจนกระทั่งเราทำงานได้ประมาณสี่เดือนกว่า
ฝรั่งที่เป็นหัวหน้าเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็แท็กมาหาว่าจะให้เราไปที่นู่นที่นี่เขาก็ไม่เคยคุยเล่นหรือไม่เคยถามไถ่สารทุกข์สุขจนมาปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มจะถามแล้วค่ะแม่น้องก็เลยแปลกใจว่าทำไมเขามาสัมพันธ์กับเราดีขึ้น
ดิบ แล้วก็มีบางโรงเรียนที่เราเคยไปทำงานแล้วพออีกสองอาทิตย์เราก็กลับไปทำที่เดิมคอยนี้ผู้จัดการที่ทำงานในโรงอาหารในที่นั้นๆนะเขาก็เริ่มจะพูดกับเราว่า
อีก เนี่ยฉันนะต้อง request เลยว่าเอาทักษิณาคนเดียวเท่านั้นไม่เอาคนอื่นเลย
เพราะเธอทำงานดีเรียบร้อยคล่องแคล่วไม่ต้องบอกสอนมากเท่าไหร่พอพูดทีเดียวก็จำได้ก็ทำตามแบบที่บอกเลย
แล้วก็ แต่มันก็ไม่ใช่เป็นแค่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวนะคะเวลาเรากลับไปทำที่อื่นอีกเขาก็จะบอกว่าโอ้คิดถึงเธอมากเลยอยากให้เธอกลับมาทำงานที่นี่ด้วย
เคย
request ไปกับจูลี่หัวหน้าของเธอแล้วแต่เธอก็ไม่ได้มาแม่น้องก็เลยบอกว่ามาไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าทำอยู่ที่อื่น
แต่บอกตามตรงนะคะแม่น้องทำงานที่ไหนก็ได้ค่ะแต่ชอบที่อยากจะได้ชั่วโมงเยอะๆไง
สี่ชั่วโมงสิบห้านาทีเนี่ยจะชอบเพราะบางโรงเรียนนะคะเราไปแค่สามชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงสิบห้าหรือไม่ก็สามชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแต่เวลาเราออกจากบ้านไปแล้วมันก็เปลืองค่าน้ำมันใช่ปะเราก็เลยอยากจะไปอยู่ในที่ที่มันได้ทำนานที่สุดเมื่อหลายคลิปก่อนนะที่แม่น้องพูดถึงโรงเรียนพี่ฟินพี่คายที่เราไปทำโรงอาหารนะที่เขาไม่พูดกับเราเลยรู้ปะกว่าเขาจะเริ่มพูดกับเรานะเป็นวันที่สี่หรือวันที่ห้านี่ขออนุญาตกลับมาที่
มาก แล้ว อัน
Costco แป๊บนะคะหลังจากที่เราช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วเราก็เลยมาทานอาหารหน้า Costco นี่คืออาหารถูกสุดๆเลยฮอทดอกอันยาวๆใหญ่ๆนี่นะคะแค่ห้าสิบสองบาทพิซซ่าหนึ่งชิ้นชิ้นใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ
ที่
หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลก็ประมาณเจ็ดสิบโซดาแก้วละยี่สิบห้าบาทแก้วใหญ่มากแล้วก็ซันเดย์ไอศครีมของพี่ฟินถ้วยละ
บาท
สองจุดสี่เก้า ก็คือแปดสิบเจ็ดบาทสำหรับสองหนุ่มนะคะเป็นอะไรที่ถูกใจสุดๆไปเลยค่ะขอกลับมาพูดต่อเรื่องโรงเรียนพี่ฟินพี่คายค่ะโรงเรียนนี้นะคะไม่ใช่แต่เฉพาะเราเวลาที่ไปแล้วเขาไม่พูดด้วยและพอพนักงานคนอื่นชั่วคราวไปเขาก็ไม่ค่อยพูดด้วยเหมือนที่เขาทำกับแม่น้องนี่แหละเขาจะเป็นอะไรที่แบบชื่อเสียงโด่งดังสุดๆเกี่ยวกับเรื่องความไม่เป็นมิตรกับผู้คนแล้วก็ชอบดุชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีใครอยากจะไปโรงเรียนนั้นตอนนี้แม่น้องก็ย้ายมาช้อปปิ้งที่ฟิลิปปินส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะและนี่ก็เป็นครั้งแรกของพี่คายเหมือนกันที่หัดจับปลาใส่ถุงสนุกเลยสองหนุ่มเจออะไรเหม็นๆคาวๆอย่างนี้นี่ครึกครื้น
เลย
พอหลังจากอาทิตย์แรกที่เขาไม่คุยกับเราเลยพอเราไปอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็เพิ่งจะเริ่มคุยกับเรามากๆแต่ทีนี้พออีกอาทิตย์นู้นถัดไปเราก็ไปทำงานที่อื่นค่ะแต่ที่นี่นะคะเขาจะโทรไปบอกจูดี้ตลอดเลยว่า request เลยว่าให้แม่น้องกลับมาทำงานกับเขาอีกทุกวันไม่เอาคนอื่นแล้วแต่เราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ในใจลึกๆของเรานะเราคิดว่าอะไรรู้ปะอือหือใช้เราซะยูหมัดเลยแต่เราก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่างแล้วก็ไม่ปีปากบ่นไงเพราะฝรั่งบางคนเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบอะไรเขาก็เถียงออกมาเลยนะแต่เราเป็นคนไทยไงเรามีความถึกอยู่แล้วไงเราไม่เถียงใครโดยส่วนตัวนะจะไปเถียงได้ยังไงแค่พูดภาษาอังกฤษก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วยังต้องนึกคำเถียงอีกโอ้ไปไม่รอดค่ะ ก็เลยเงียบอย่างเดียวก้มหน้าก้มตาทำงานส่วนเด็กๆกับผู้ปกครองก็เหมือนกันเวลาที่เราไปทำงานเนี่ยเราได้ประสบการณ์ดีๆมามากมายจากหลายโรงเรียนเลยนะอย่างเช่นผู้ปกครองเนี่ยบางทีเขาก็ไปเป็นอาสาสมัครช่วยแบบว่าเด็กเล็กๆกินข้าวป้อนอาหารหรืออะไรต่างๆหลายผู้ปกครองเลยเขาเดินมาถามเราแล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณมากเลยที่ยิ้มทำให้บรรยากาศในโรงอาหารเนี่ยมันดูดีผ่อนคลายขึ้นมาเพราะว่าบางทีนะคนเรานะแม่น้องเข้าใจนะเราเสิร์ฟเยอะๆกับเด็กเป็นร้อยๆคนเราต้องรีบไงเราจะมานั่งยิ้มอยู่ไม่ได้ไงแต่แม่น้องเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มได้ตลอดเวลา
และ ดู มี
และเด็กหลายๆคนเลยอ่ะเขาก็จะมาบอกว่าเขาชอบเรามากเรานิสัยดีเราน่ารักนะ say hi ทักทายแล้วก็ตลกกับเขาไงคือแบบไม่น่าบึ้งและ feedback ที่ได้รับมากที่สุดเลยก็คือโรงเรียนพี่ฟินพี่คายเพราะเขารู้ว่าเราเป็นแม่ของเด็กสองคนนี้ไงก็จะมาบอกสองหนุ่มว่าแม่เธอเนี่ยนิสัยดีน่ารักเป็น
และ เขา
best lunch lady เลยคือแบบว่าเป็นคนที่อัธยาศัยที่สุดเลยที่เขาเคยเห็นมาในโรงอาหารนะเราก็ปลื้มปิ่มคนนี้เราก็นิสัยดีใหญ่เลยแล้วเวลาที่เราไปไหนนะเวลาเขาชมว่าเราทำงานเก่งนะเราก็บ้ายอค่ะเรารีบทำใหญ่เลย
ดี
ก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาชอบเราค่ะแย่งตัวไม่ได้แย่งตัวไปเลี้ยงหรอกแย่งตัวไปใช้
คน
กลับมาบ้านนี่เพลียเลยหมดแรง
ยังไม่จบค่ะ
แต่มีอยู่โรงเรียนหนึ่งนะเราเห็นเด็กคนนี้ต้องเป็นเด็กไทยแน่นอนเพราะหน้าไทยมากๆเลยเราก็สุ่มเสี่ยงเลยเซฮายเป็นภาษาไทยสวัสดีค่ะแม่หนูเป็นคนไทยหรือเปล่าคะเด็กคือน่ารักมากเลยอะพูดภาษาไทยได้ด้วยอ๋อใช่ค่ะแม่แม่แม่กับยายเป็นคนไทยเป็นฝรั่งเขาพูดไม่ค่อยได้นะแต่เขายังพูดเก่งกว่าพี่ฟินพี่คายนะพี่ฟินพี่คายพูดภาษาไทยนี่แทบจะลิ้นไม่ออกพันกันเลยอะคราวนี้พอเราเห็นเด็กไทยเราก็ดีใจเรานึกว่าเขาเป็นไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พอเราได้ยินว่าพ่อเป็นฝรั่งคือหน้าไม่ลูกครึ่งเลยอะก็จะว่าไปพี่ขายนี่ก็ดูไม่เป็นลูกครึ่งนะดูเป็นไทยแท้เลยเหมือนกันพอเราคุยเสร็จเขาก็ไปใช่ไหมและอีกแป๊บหนึ่งประมาณห้านาทีก็มีหน้าแบบเดิมมาอีกแล้วหน้าเหมือนกันเปียบแม่น้องก็เลยจำได้เฮ้ยเธอมากินอาหารกลางวันแล้วนี่สรุปสุดท้ายนะคะผู้ช่วยที่โรงเรียนเขาก็เลยมาบอกว่าอ๋อนี่เขาเป็นคู่แฝดกันเห็นไหมเขามีแว่นตาต่างกันก็เลยได้สืบทราบว่าเด็กไทยผู้หญิงสองคนนั้นเขาเป็นแฝดกันค่ะเราก็เลยบอกว่าเอ้ยฉันก็มีลูกแฝดเหมือนกันแค่นี้ละค่ะจบ
เลย แล้ว แต่พ่อ แต่
แต่คือแฝดของเรานี่หน้าไม่เหมือนกันเลยของเขาหน้าเหมือนกันเปียบเลยค่ะ
กลับจากคอสโก้กลับจากตลาดฟิลิปปินส์ก็มาตัดหญ้าหลังบ้านต่อคือพลังเยอะมากๆ
และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะก็ตามสัญญาค่ะพาเพื่อนๆมาดูอาหารไทยที่อเมริกาในไทยทาวน์ตอนเช้าตกใจมากเลยพอมาถึงประมาณเที่ยงค่ะคนโล่งมากจอดรถวันนี้ก็ไม่เสียตังค์เลยสืบทราบว่าเมื่อเช้าเขามีวิ่งมาราธอนกันเขาเลยปิดถนนค่ะปกติร้านนี้คนเยอะแต่พอเรามานั่งได้แป๊บหนึ่งก็คนเต็มร้านเหมือนอย่างเช่นเคย
ที่ มีหลายเมนูที่แม่น้องสั่งซ้ำจากครั้งที่แล้วนะคะเพราะว่าติดใจมากๆมากี่ทีก็อยากกินเหมือนเดิมปลานึ่งมะนาวนี่คือแบบเปรี้ยวสะใจมากๆเลยแล้วก็ส้มตำกุ้งสดนี่แบบสุดๆส่วนส้มตำหมูกรอบนี่รสชาติแบบเป็นส้มตำไทยนะแต่มาใส่หมูกรอบข้างบนค่ะเมนูทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นไปก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสามดอลลาร์หรือ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทรวมทิปแล้วค่ะ
ขนมเปี๊ยะไส้เผือก หนึ่งกล่องแปดดอลมีแปดลูกลูกละดอล
ลูกละดอน ลูกละสามสิบห้าบาทค่ะ เราติดคอตายกับงานนี้เลย
เดี๋ยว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 กล้วยแขกทอดก็ชิ้นละหนึ่งดอลลาร์ค่ะสามสิบห้าบาทน้ำปลาหวานขวดละสิบสองดอลสี่ร้อยยี่สิบบาทและนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แม่น้องมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขหลับสบายกินอิ่มท้องค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเร็วๆนี้นะคะสวัสดีค่ะ